เค้กนมฮอกไกโดลาวาสูตรนึ่ง ถ้าใครชอบกินเค้กนึ่งนุ่มๆนะคะ เบลแนะนำตัวนี้เลย ตัวนี้นุ่มมากๆ แล้วอร่อยมากๆค่ะ ไปลงมือทำกัน แป้งสาลีบัวแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัม ผงฟู เจ็ด กรัม นมผงฮอกไกโด ห้าสิบ กรัม เกลือป่น สอง กรัม แล้วก็ผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สาม สามฟอง นมสดจืด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำมันรำข้าว ห้าสิบ กรัม แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วหาอะไรมาปิดมาคลุมไว้ค่ะ พักแป้งไว้ สิบห้า นาที ครบเวลาแล้วไปใส่พิมพ์กันค่ะ ขนาดพิมพ์เบอร์ สามสองหนึ่งเจ็ด นมผงฮอกไกโดยี่ห้อที่เบลใช้อยู่ เบลใช้เป็นยี่ห้อนี้นะคะ ตัวนี้ละลายง่ายแล้วก็หอมมันดีค่ะ ไปลองหาซื้อดูนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อขนมลงไปให้ได้เต็มพิมพ์เลยนะ แล้วก็ไปเตรียมนึ่งกันได้เลยค่ะ น้ำสำหรับนึ่งใส่ สองถึงสาม ข้อนิ้ว น้ำนึ่งไม่ต้องให้เดือดนะคะ ให้เขาร้อนประมาณนี้นะ ไม่ต้องให้เดือดนะ เราจะนึ่งเขาด้วยไฟอ่อนค่อนไปกลางนะคะ เก้า นาทีค่ะ เค้กลาวากับไฟสำคัญมากๆเลย เราจะทำให้ด้านในเขาสุกนะคะ แต่ไม่ให้เขาฟู เขาจะเป็นลาวาค่ะ ไฟเลยสำคัญที่สุดเลยนะคะ ห้ามไฟกลาง ห้ามไฟแรงนะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันเนี่ย เบลใส่สูตรให้อีกทีในคอมเมนต์นะคะ ถ้าใครมีคำถามไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ